สงครามมิติราชัน เล่มที่สอง บทที่เจ็ดขีดสาม พวกเขาทั้งห้า ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า เพราะสถานเพราะสภาพภายในห้องโถงของยาน ในตอนนี้นั้นแทบไม่เหลือเค้าเดิม ทุกด้านถูกปกคลุมไปด้วยเมือก แล้วยังมีหลุมขนาดใหญ่อยู่บนผนัง มันทะลุไปยังห้องที่สาม ซึ่งเป็นเส้นทางเหมือนเขาวงกตไปสู่คลังสินค้าทั้งสาม จู่ๆ เจิงก็พูดขึ้นมาขณะกำลังเดิน จำไม่ได้เลย ฉันจำทางที่เดินผ่านมาไม่ได้เลยแฮะ เจียหัวเราะ ใช่ ที่นี่มันดูเหมือนกันหมด ไม่ว่านายจะไปที่ไหน มีแต่เมือกหน้าแหวะอยู่เต็มไปหมด นายอาจจะต้องเดาทิศทางเอา ผมจำได้ ส่วนพูดขึ้นมาว่า ก็แค่สร้างเป็นแผนที่ขึ้นมา เดี๋ยวผมจัดการเอง เราจะไปถึงคลังสินค้าที่สอง โดยเดินไปตามเส้นทางนี้ แต่ผมคิดว่าเราควรเดินเป็นแนวตรงน่าจะดีกว่า จึงขัดจังหวะขึ้นมาว่า เหมาะ ทีนี้เรามีกันอยู่ห้าคน อย่าพยายามที่จะหลอกให้คนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับนาย แล้วบังคับให้คนอื่นเป็นเหยื่อล่อ หรือทำอะไรบางอย่าง นายรู้หรือเปล่า เขาเรียกพวกมีอำนาจส่วนใหญ่ที่ชอบรังแกคนกลุ่มน้อยที่บริสุทธิ์ว่าอะไร เผด็จการ โถ่เว้ย ถ้านายอยากเป็นเหยื่อบ้าง ฉันจะรีบเห็นด้วยทันที แต่ไม่ใช่เอาชีวิตคนอื่นมาทิ้งแบบ ส่วนตอบอย่างใจเย็น ฉันยอมเป็นเหยื่อก็ได้ แต่นายรับประกันได้ไหมล่ะ ว่านายสามารถฆ่าราชินีได้ทันที ที่มันโผล่ขึ้นมา ถ้านายไม่อยากให้ใครต้องมาอยู่ในแผนล่อลูกเสือ งั้นก็ใช้แผนอื่น ความบาดหมาง ระหว่างพวกเขาทั้งสอง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลานแทรกสถานการณ์ด้วยรอยยิ้ม อย่าจริงจังไปเลย อันที่จริง ฉันคิดว่าแผนล่อลูกเสือจะใช้ได้ผลกับมัน Alien ฉลาดมาก ทั้งยังมีทักษะในการลอบโจมตีอีก ยกตัวอย่าง ถ้ามันเห็นสองคนกำลังเดินมาด้วยกัน มันจะเลือกโจมตีคนที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วถ้ามันเห็นกลุ่มคนที่คนหนึ่งเดินนำหน้า ส่วนอีกสี่คนเดินตามหลังพร้อมอาวุธปืนครบมือ มันก็จะไม่โง่เข้ามาโจมตี หรือไม่ มันอาจลอบโจมตีสี่ด้านที่อยู่ด้านหลัง เป็นอันดับแรก พวกนายคิดยังไงกับข้อสันนิษฐานนี้ ส่วนกัดนิ้วมือของตนเอง แล้วพูดว่า การคำนวณของเธอถูกต้อง ความคิดของผมคงเริ่มสับสน อาจเกิดจากความกลัวและความกังวลที่มากไป งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปนี้ผมจะไม่ออกความเห็นอะไร แต่ยังเป็นผู้นำทางเหมือนเดิม จึงมองส่วนแล้วก็หันไปหาซีโร่ ซีโร่ก่อนหน้านี้ ไม่นานผมสัมผัสถึงอันตรายเหมือนเป็นสัญญาณเตือน ก่อนที่จะเจอกับพวก Alien ถ้าจำไม่ผิด คุณกับแคปป้าก็มีสัมผัสนี้เหมือนกันใช่ไหม ถ้างั้น ถ้าใครสัมผัสได้ถึงอันตรายก่อน ให้เปิดไฟแล้วชี้ไปยังทิศทางนั้น เพื่อเป็นสัญญาณ ตกลงไหม ตอนนี้ฉันก็สัมผัสถึงอันตรายบางอย่าง ฉันรู้สึกเสียวสันหลังแปลบๆ เหมือนกับว่ากำลังมีบางอย่างจ้องมองมาที่พวกเรา ราวกับจ้องมองอาหาร เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเอาซะเลย ฉันรู้แล้วว่าส่วนกำลังกังวลอะไรอยู่ เขาคงรู้สึกเหมือนกัน เอาจริงๆนะ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ จนฉันต้องเล็งปืนทุกทิศทางขณะที่พวกเรากำลังเดิน จึงหันกลับไปมองที่ส่วนอีกครั้ง เพื่อสังเกตอารมณ์ของส่วน แต่เขายังคงดูสงบเยือกเย็น แต่เมื่อเจิงสังเกตเข้าไปในดวงตาของส่วนอย่างระมัดระวัง เขาเห็นถึงความปั่นป่วนและความหวาดกลัว คนฉลาดอย่างชวน ไม่มีทางที่จะแสดงอารมณ์ออกมาให้ใครเห็น ตอนนี้คนทั้งห้าได้เดินมาถึงสุดทางของห้องโถงแล้ว ตรงด้านหน้าของพวกเขาเป็นพื้นที่โล่งกว้าง พื้นที่ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยเมือกของ Alien นอกจากนี้ยังมีกล่องขนาดใหญ่อยู่หลายสิบกล่อง มันดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นคลังสินค้าสอง จึงขบคิดคำพูดของซีโร่ ทันใดนั้นหัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้น เขาค่อยๆเงยศีรษะขึ้นมองบนเพดาน มีสี่คน แขนแขวนคว่ำหน้าลงมาจากบนเพดาน และกำลังหมดสติอยู่ พวกเขาก็คือชายวัยกลางคนสองคน ชายหนุ่มหนึ่งคน และผู้หญิงหนึ่งคน ทั้งร่างกายของพวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยเมือกสีขาว เหลือให้เห็นเพียงแค่ส่วนศีรษะเท่านั้น ส่วนเงยหน้าขึ้นมองบนเพดานตามเจิง แล้วรีบพูดขึ้นมาทันทีว่า ซีโร่ ยิงพวกเขาลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่สำคัญว่าคุณจะฆ่าพวกเขา จากนั้นเขาก็หันไปหาเจิงทันที ภารกิจของเราคืออะไร ฆ่า Alien ให้หมด มี Alien อยู่ในตัวพวกเขา เราต้องฆ่าพวกเขาก่อนที่ราชินีจะโผล่มา อีกอย่าง ถึงจะฆ่าราชินีได้ แต่เลือดของมันจะกัดกร่อนยาน ดังนั้นเราจะต้องออกจากที่นี่ทันทีที่ราชินีตาย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า Alien ภายในตัวพวกเขาจู่ๆฟักขึ้นมา พวกเราจะต้องไล่ล่าบรรดา Alien น้อยสี่ตัวด้วยหรือเปล่า จึงมองดูซีโร่ ขณะที่เขายกปืนขึ้นยิงใส่พวกเขา เขาพยักหน้าเงียบๆ นายพูดถูก ฉันไม่มีอะไรจะพูด เราทุกคนเพียงแค่กำลังดิ้นรน ฉันเมตตาแค่กับเพื่อนของฉันเท่านั้น ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะดื้อดึง ส่วนยิ้มแล้วเงยหน้ามองไปที่ทั้งสี่คน ซีโร่ยิงไปแล้วสองคน แล้วเหลืออีกแค่สองคนเท่านั้น จากนั้นเขาก็จำอะไรบางอย่างได้ แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เดี๋ยว เดี๋ยวซีโร่ ทุกคนรีบออกไปจากที่นี่เร็ว มันเป็นกับดัก ทันใดนั้น เขารู้สึกว่าเท้าของตัวเองกำลังจมลงไป ราวกับพื้นทั้งหมดกำลังยุบตัว ส่วนตะโกนทันที พวกนายฟังฉัน คลังสินค้าหนึ่ง อยู่ด้านล่างคลังสินค้าสอง สี่คนนี้เป็นกับดักของพระราชินี มันต้องการให้เราอยู่นิ่งๆที่นี่ โดยไม่ต้องเคลื่อนไหวไปไหน ซีโร่ เร็ว รีบฆ่าพวกเขาซะ ราชินีมันต้องอยู่ใต้เราแน่ๆ ทุกคน พื้นเริ่มถูกกัดกร่อน เมื่อซีโร่ยิงอีกสองคนทิ้งไป เกิดเสียงตะแกรงที่พื้นด้านล่าง ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตอบสนอง พื้นก็ทรุดตัวพังทลายลง โชคดีที่เมือกนานาได้ช่วยพวกเขานั้นรอดมาได้ ถึงแม้ว่าระดับความสูงที่พวกเขาตกลงมาจะสูงถึง สิบ เมตร เมือกเหล่านี้ได้รองรับเขาไว้ ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ โดยเฉพาะซีโร่กับเจิง พวกเขาสามารถลุกขึ้นมานั่งได้อย่างทันที ขณะที่เจิงลุกขึ้นมานั่ง เขาเริ่มยิงไปที่เหนือศีรษะเขาในทันที เขาสัมผัสได้ถึงอันตรายกำลังใกล้เข้ามา และตำแหน่งของมันคืออยู่เหนือศีรษะเขา ตั้งแต่เริ่มต้นของหนังเรื่องนี้ เขาสัมผัสถึงอันตรายอยู่หลายครั้ง แต่นั่นก็ไม่เข้มข้นเท่ากับตอนนี้ พอแน่ใจว่าเงาขนาดใหญ่ลงมาจากเพดาน เกิดเสียงดังตูม ล่อนลงมาที่ด้านหน้าของทั้งห้า จึงมองอย่างระมัดระวัง มันคือ Alien ที่มีขนาดใหญ่มหึมา ตัวของมันมีขนาดใหญ่กว่าสามเท่าของ Alien ปกติ ความสูงของมันประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร และมีความยาวจากหัวถึงหางกว่า ยี่สิบ เมตร มอนสเตอร์ตัวนี้เป็นเหมือนกับความตายที่มาจากฝันร้าย ก่อนที่เจิงจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของมัน หางของมันก็ฟาดเข้าใส่ที่ท้องของเขา ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแล่นเข้ามา ตัวของเขากระเด็นไปมากกว่า สิบ เมตร